ค่ะวันนี้นะคะก็เป็นการเปิดแคมเปญนะคะสุขทันทีที่เมืองน่าเที่ยว แล้ววันนี้เราก็มีการเปิดตัวพรีเซนเตอร์นะคะซึ่งถือว่าเราต้องการพลวัตของพวก Gen Z นะคะซึ่งก็ถือว่าเป็น Gen ที่มีอิทธิพลทางความคิดให้กับทุกๆคนในการเดินทางท่องเที่ยว เรามีการเปิดตัวนะคะทั้งน้องแอลลี่นะคะและทางทีม PROXIE เราต้องการนะคะเห็นการขับเคลื่อนในส่วนของการเดินทางท่องเที่ยวไปยังเมืองท่องเที่ยวที่เรียกว่าเมืองน่าเที่ยวนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เองเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสินนะคะท่านก็ได้มีการเปิดเมืองน่าเที่ยวแล้วที่เชียงใหม่โดยที่การนำเอาตัวเมืองเชียงใหม่ถือว่าเป็นเมืองหลักและมีการ springboard ไปยังเมืองน่าเที่ยวอื่นๆ ทั้งนี้ในทุกๆภาคนะคะททท.ก็เล็งเห็นนะคะว่าตอนนี้เองสังคมสื่อสังคมออนไลน์ แล้วก็ในส่วนของอินฟลูเอนเซอร์ถือว่าเป็นส่วนสำคัญในเรื่องของการทำกิจกรรมทางการตลาด เราก็ได้มีการเปิดตัวกิจกรรมสุขทันทีที่เมืองน่าเที่ยววันนี้ แล้วก็ในส่วนของทีวีแคมเปญนะคะที่จะออกนะคะเราก็จะมีการออกพร้อมกัน ทุกคนก็จะได้เห็นนะคะว่าคอนเทนต์ที่อยู่ใน TVC หรือสิ่งที่เราต้องการนำเสนอเนี่ยค่ะน้องๆที่เป็นพรีเซนเตอร์นะคะก็จะได้มีการบอกเรื่องราวถึง 5 must do in Thailand หรือ 5 must do in Thailand ในแต่ละเมืองที่เมืองท่องเที่ยวนะคะหนึ่งก็คือในเรื่องของ must taste นะคะอาหารการกินมีที่ไหนบ้าง must try ก็คือกิจกรรมท้าทายแรงใจจะมีที่ไหนอะไรอย่างไรบ้าง ก็จะได้เห็นนะคะว่าน้องๆไปทำอะไรบ้าง must buy ก็คือในส่วนของการที่จะเพิ่มช่องทางในส่วนของการที่จะจับจ่ายใช้สอยให้นักท่องเที่ยวมาใช้จ่ายในเมืองน่าเที่ยวเพิ่มรายได้กิจกรรมการท่องเที่ยวมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นผ้าไทยนะคะหรือสินค้าที่เป็นอัตลักษณ์วัฒนธรรมท้องถิ่นชุมชน must seek เนี่ยก็คือในส่วนของแหล่งที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว unseen สุดประทับใจที่โดนใจทุกๆคนในแต่ละเมืองที่อยู่ในเมืองน่าเที่ยวและสุดท้ายนะคะ must see ก็คือในส่วนของการที่จะโชว์ในเรื่องของการกิจกรรมเทศกาลงานโชว์ต่างๆ ที่อยู่ในทั้งเมืองหลักและเมืองน่าเที่ยว ตรงนี้แหละค่ะททท.เล็งเห็นแล้วนะคะว่าเราเลือกกลุ่ม Gen Z ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่จะเป็นผู้ที่จะส่งอานิสงส์บอกต่อให้กับนักท่องเที่ยวแล้วก็แฟนคลับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องแอลลี่และ PROXIE มีผู้ติดตามเยอะมากๆนะคะ แล้วก็ ทั้งสองกลุ่มนี้นะคะ ทั้งแอลลี่ทั้ง PROXIE เนี่ยก็มี passion ในการเดินทางและที่สำคัญก็จะเป็นส่วนที่จะทำให้เป้าหมายของรัฐบาลในการที่บอกว่าอยากจะได้รายได้ทางการท่องเที่ยว เพิ่มเติมขึ้นจาก 3 ล้านล้านเป็น 3.5 ล้านล้าน ดังนั้นเนี่ยเราต้องการคนรุ่นใหม่ในการจุดกระแสการเดินทางท่องเที่ยวสุขทันทีที่เมืองน่าเที่ยวค่ะ
เมืองน่าเที่ยวอย่างเงี้ยครับมีที่ไหนบ้าง
ค่ะเมืองน่าเที่ยวก็คือมี 55 จังหวัดก็คือทั่วทุกภูมิภาคนะคะก็เป็นเมืองที่มีนักท่องเที่ยวยังเดินทางไม่ถึง 4 ล้านคน เมืองหลักเนี่ยเรามี 22 เมือง เมืองน่าเที่ยวมี 55 เมือง สามารถที่จะไปดูรายละเอียดของเมืองน่าเที่ยวนะคะ ได้ที่ www เมืองน่าเที่ยว .com ซึ่งเราจะมีการเปิด ให้ชมนะคะในส่วนของรายละเอียดเมืองน่าเที่ยว .com เนี่ยในวันที่ 1 สิงหาคมนะคะหรือ search เข้าไปใน Google เมืองน่าเที่ยวหรือเมืองรอง 55 จังหวัดจะขึ้นได้หมดเลยนะคะว่ามีที่เมืองไหนบ้าง สิ่งที่เป็นประเด็นสำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าตอนนี้เองนะคะเรามีอัตราส่วนของคนเดินทางเนี่ยเมืองน่าเที่ยวอยู่ที่ประมาณ 15% ดังนั้นเราต้องการเพิ่มขยายอัตราส่วนของคนเดินทางไปเที่ยวเมืองน่าเที่ยวเนี่ยเป็น 18 20 หรือ 23% อันนี้ก็อยู่ที่พลพรรค ในส่วนของแฟนดอมแฟนคลับ และก็ทุกๆคนที่จะไปเที่ยวเมืองน่าเที่ยวตามเขาเรียกว่าผู้ทรงอิทธิพลบนโลกออนไลน์ ก็คือน้อง PROXIE และน้องแอลลี่ค่ะ
ค่ะทางทททเลือกแอลลี่และ
ค่ะ
PROXIE มาร่วมงานด้วยครั้งนี้ถือว่าตอบโจทย์กับแคมเปญดังกล่าว
ใช่ค่ะก็อย่างที่บอกเลยนะคะว่าเราต้องการเติมเต็มคนรุ่นใหม่ในการออกเดินทางท่องเที่ยว แล้วคนรุ่นใหม่เนี่ยอยู่บนโลกออนไลน์อยู่แล้ว ดังนั้นสิ่งที่เขานำเสนอบนโลกออนไลน์จากประสบการณ์จริง จะเป็นสิ่งที่มัน inspire ให้กับคนที่ต้องการเดินทาง Call to Action เนี่ยเกิดแน่นอน เพราะว่ามันเกิดจากสิ่งที่เขาได้ไปพบได้ไปสัมผัสกับประสบการณ์ตรง เวลาที่เขาเล่า มันก็จะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวจากความสุขที่แท้จริงค่ะ
ค่ะขอถามแอลลี่บ้างเป็นยังไงบ้างคะร่วมงานกับททท
ค่ะ ก็สนุกมากๆเลยค่ะก็ขอบคุณทางทททที่ สนใจใน แอลลี่ กับ PROXIE ค่ะแล้วก็เหมือนพอหนูได้โอกาสเนี้ยค่ะตอนที่ไปถ่าย TVC ก็ไม่รู้สึกเหมือนไปถ่ายงานเลยค่ะรู้สึกเหมือนไปเที่ยวมากกว่าเพราะว่าเราได้เห็นอะไรใหม่ๆเยอะมากๆแล้วก็ได้ทานอะไรใหม่ๆได้ทำกิจกรรมใหม่ๆค่ะโดยเฉพาะ Formula ม้งอยากให้ทุกคนได้ลองมากค่ะเพราะว่ามันแบบมันสนุกมากๆค่ะมันเหมือนอยู่ในรถไฟเหาะตลอดเวลาค่ะ
PROXIE ค่ะเป็นยังไงบ้างร่วมงานกับทางทททค่ะเป็นตัวแทนดีเอ่ย
ครับก็รู้สึกดีใจครับผมแล้วก็สนุกสนานมากๆครับก็อย่างที่น้องแอลลี่บอกครับผมก็ขอบคุณทางทททมากๆนะครับผมที่ มองเห็นอะไรบางอย่างในตัวทั้งพวกเรา PROXIE เองแล้วก็น้องแอลลี่ด้วยนะครับให้พวกเราได้มาร่วมแคมเปญได้มาทำกิจกรรมสนุกๆแบบนี้นะครับผมบอกเลยว่าจริงๆแล้วประเทศไทยยังมีกิจกรรมให้ทุกคนได้ไป unseen อีกมากมายฉะนั้นก็อย่าลืมแล้วกันนะครับผมสุขทันทีที่เมืองน่าเที่ยวครับ
ค่ะ
ให้ตัวแทนแอลลี่กับ
เรียบร้อยค่ะ
PROXIE ค่ะเชิญชวนแฟนๆเมืองน่าเที่ยว
ได้เลยค่ะก็ขอเชิญชวนนะคะทุกๆคนที่ได้มาเห็นคลิปเหล่านี้นะคะ
ครับผม
ก็ขอให้ทุกคน มาที่เมืองน่าเที่ยวกันเยอะๆค่ะมีถึง55จังหวัดเลยก็ ในช่วงไหนที่ทุกคนว่างอะค่ะอยากให้มาสนใจเมืองน่าเที่ยวกันด้วยค่ะแล้วก็มันมีอะไรมากกว่าที่ทุกคนคิดมากๆค่ะมันมีความสนุกมันมีของอร่อยๆ แล้วก็วิวก็สวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะสนใจจะได้ไปเช็กอินกันที่เมืองน่าเที่ยวค่ะ
ค่ะ PROXIE ตัวแทนหนึ่งคนค่ะ
ผมก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนมาเที่ยวนะครับ เพราะเราก็ไม่รู้ว่ามีเมืองอะไรที่แบบลับๆที่แบบสวยงามมากๆ ซึ่งแบบ น่าเที่ยวมากๆครับ ลองดูครับ เพราะว่าจะติดใจเหมือนผมครับ
โอเค
ค่ะ
ผู้บริหารครับฝากหน่อยค่ะฝากร่วม
ช่องทางการ
ค่ะ
แคมเปญ
ติดต่อ
ค่ะ ก็ด้วยนโยบายนะคะ Ignite Tourism Thailand ของรัฐบาลนะคะ แล้วก็กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะท่านรัฐมนตรีเสริมศักดิ์พงษ์พานิชท่านให้ความสำคัญนะคะกับในส่วนของการ ในส่วนการพัฒนานะคะในการส่งเสริมในเรื่องของการเดินทางแบบ 365 วัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเมืองน่าเที่ยวก็ตอบโจทย์นะคะ 365 วันมหัศจรรย์เมืองน่าเที่ยว เราไปเที่ยวเราก็สุขทันที สุขทันทีที่เมืองน่าเที่ยว เมื่อเดินทางไปเที่ยวแล้วอย่าลืมแฮชแท็กนะคะเมืองน่าเที่ยวและ AmazingThailand และที่สำคัญค่ะ เรามี Key Influencer แบบนี้ที่ไม่ได้ดังแค่เฉพาะในเมืองไทยแต่ดังไปทั่วโลกด้วยนะคะ ถ้าต้องการอยากที่จะให้เขาไปเมืองน่าเที่ยวของตัวเอง ก็แฮชแท็กมาแล้วบอกนะคะว่ามีอะไรดีๆในเมืองน่าเที่ยวของตัวเอง น้องๆ ก็จะเป็นคนที่ช่วยในการที่จะบอกต่อขยายผลต่อไปในเมืองน่าเที่ยวของทุกๆคนเช่นเดียวกันค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ